เทคนิคเพื่อพัฒนาความจำของคุณสำหรับการสอบ Math GED ก็คือ 1. สูตรทุกสูตรเนี่ยมีที่มาที่ไปเชื่อไหมว่าพี่ปอนเป็นคนไม่ชอบจำสูตรเลย ไม่ชอบมากๆถึงแม้กระทั่ง คือถ้าสูตรนั้นเราเรียนแบบไม่เข้าใจ หรือไม่มีที่มาที่ไปพี่ปอนก็จะไม่จำสูตรมันเยอะใช่ไหมทีนี้พี่ปอนจะยกตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นอะไร เช่น สูตรหาระยะทางระหว่างจุด 2 จุดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากพีทาโกรัสพี่ปอนก็จะจำว่าอ๋อมันลากลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ยด้านที่เป็นด้านประกอบมุมฉากทั้งสองอันคือ delta x และ delta y แล้วเมื่อมันกำลังสองมันก็จะได้เป็นบวกเสมอ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องสนใจว่าเราจะเอาอันไหนขึ้นมันจะติดลบหรือเปล่า เพราะยังไงมันก็จะเป็นบวก แล้วก็ถอด square root ไม่เชื่อลองกลับไปดูนะ ว่าเป็นพีทาโกรัสอย่างที่พี่ปอนบอกหรือเปล่า แบบนี้อะถามว่าถ้างั้นเราจำสูตรหลักๆ แค่เข้าใจพีทาโกรัสก็พอแล้วใช่ไหมแล้วถ้าอยากพัฒนาความจำขึ้นอีก พี่ปอนมีเคล็ดลับก็คือพี่ปอนไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือที่เขาทำวิจัยของญี่ปุ่นอะนะคะเขาบอกว่าถ้าเราคิดเลขง่ายๆบวกลบคูณหารน่ะทุกวันประมาณ 1 กระดาษ A4 สัก 40-50 ข้อได้ ให้ทำภายในเวลา 2 นาที จับเวลานะแล้วก็ทำให้ถูกต้อง ถ้าใครทำอย่างเงี้ยได้ทุกวันวันละแค่ 2 นาทีเนี่ยความเร็ว 2 นาทีเนี่ยเป็นความเร็วที่เขาเขียนไว้ในหนังสือนะคะ ก็คือเราจะมีความจำที่ดีขึ้น แล้วทีเนี้ยพี่ปอนก็มาสังเกตตัวเอง จริง ๆ แล้วพี่ปอนเนี่ยเป็นคนความจำไม่ดี แต่ตอนเนี้ยพอพูดว่าพี่ปอนความจำไม่ดีใช่ไหมนักเรียนก็จะแบบ เอ๊ะ ใช่เหรอพี่ปอนหนูว่าไม่ใช่นะ คือพี่ปอนทำโจทย์เยอะทำโจทย์เยอะจนมันเป็นความเคยชิน เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าโจทย์นี้มาจากตรงไหนทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นความเคยชินว่าตรงนี้คือ keyword อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาสังเกตตัวเอง เออ มันจำได้มากขึ้นจริงๆนะ จากการที่สอน math ทุกวันวันละประมาณ 8-10 ชั่วโมงได้แล้วฟังไม่ผิดค่ะ ประมาณ 8-10 ชั่วโมงถูกแล้ว น้อยๆ ไม่มีไม่มีเลยพี่ปอนต้องมีสอน 2 ชั่วโมงนะนั่นก็เท่ากับว่าพี่ปอนได้ practice ทุกวันที่เป็นเกี่ยวกับ math ทั้งหมดเลย มันก็พัฒนาความจำจริงๆนะ จากประสบการณ์ส่วนตัวก็จำได้ แล้วก็จับใจความได้มากขึ้น จับความเข้าใจของเรื่องนั้นๆ วิเคราะห์เรื่องนั้นๆ ได้ดีขึ้น ถ้าชอบคลิปดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย